คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะวันนี้เรามากันในเกม Lucky Neko นะคะทุกคนหรือเกมน้องเหมียวนรกของเรานั่นเอง มาดูกันนะว่าวันนี้จะแตกดีหรือเปล่านะไปกันโลด น้องแมวเหมียวของเราโอ้ลดเสียงดนตรีลงนิดนึงนะทุกคนโอ้โหเสียงดังมากโอ้โหเจ๊ขวัญจะแตก ดอกแรกมาก็ฟาด ฟาดแซลมอนไปเลยนะ <laughs> มา คิว ทุนเรา 1,000 บาทนะวันนี้ กับเบ็ด40 บาทมาดูกันว่ามันจะแตกยังไงนะ โอ้โหสวยดอกนี้แม่เจ้า โอ้โห36 บาทโอ้โหน้ำตาที่ไหลกองผู้ใหญ่ลิติกองประชุม มันต้องอย่างนี้สักย้ายลงเฮ้ยนี่มันลง scatter ด้วยแม่เจ้าอะไรกันครับเนี่ยแตกไม่พอ scatter ลงอีกนะ เฮ้ยอะไรจะโชคดี2ชั้นขนาดนี้ โอเค มา วิ่งสู้ฟัด ดอกแรกว่าไง คูณไปเลยจ้าไม่แตก <laughs> คุณจัดจริงๆลูกแม่ยังเหลือเวลาไม่มากแล้วเนี่ย โอ้ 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 ดูศาสตร์ดูศาสตร์ 360ยังไงล่ะคูณ10ไปแล้ว โอ้ยมาดอก3แล้วทุกคนดอกแรกไม่แตกดอก3เหมาเลย สวยงามดีนะไม่เข้า10ด้วยนะเข้า10นี้โอ้โหหวานปากจ้า1,280โอ้ยซับซอฟซับซอฟยังเหลืออีก3นัดทุกคน นัด3ฟาดไปแล้ว 1,280 มาดูนัดต่อไป เลิศ เลิศ แม่เจ้าสวยพัน คูณไปอีกโอ้โห888เฮ้ยแซลมอน 1,400 ดอกนี้ เฮ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้ย โอ้นัดเดียวนะคะไหลรัวมากยังเหลืออีก2นัดนัดนี้ 2,708 บาทมาดูกัน2นัดสุดท้ายเขาบอกว่าแตกดี มาดูกันว่าแตกดีจริงหรือเปล่า56 บาทได้อยู่เทด้วยสวยดิ ลงอีกไหม เขามาสาหร่าย เฮ้ยแซลมอนเอ้ยอะไรมันจะรัวขนาดนี้แม่เจ้า เฮ้ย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  นัดนี้เท่าไหร่นะคะมาดูกันนะทุกคน 1232นะ 1,232 บาทนะทุกคน เฮ้ย นัดสุดท้ายว่าไงลูก อย่าทำให้โลกผิดหวัง เฮ้ยเขาปั้นสาหร่าย แกด้วยภาษารวมพลังแซลมอน เฮ้ยอย่าว่าฟรีในฟรีหรอ เป็นไปได้ไหม เฮ้ยฟิวเสียดมา มีโอกาสให้ลุ้นอีก3ช่อง1 2 3อู้ไม่ลงนะ ใจหายใจคว่ำ <laughs> 1,036 บาท โอ้โห แต่ละนัดหนักๆเน้นๆนะคะ โอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะคะทุกคน มาดูยอดรวมกันนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ 6,256 บาทกับ free spin ครั้งนี้ โอ้โห อะไรจะจ่ายหนักใจแน่นขนาดนี้แม่เจ้า ไม่ธรรมดา วิยา งามจ้างาม ยังรัวได้อีก โอ้ย ไม่ธรรมดา มา ไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะลืมบอกนะคะ เกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะ เป็นค่ายเกมของ PG สล็อตมันก็แตกหนักอย่างนี้ ทุกคน เฮ้ย ดอกเดียว น้องเหมียว4ตัวนะทุกคน 8,883 บาทนะทุกคนค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นเป็นค่ายเกมของ PG Soft หรือ PG Slot นะคะทุกคนใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีแม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะจ๊ะ รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ พอไหมพอไหม มาอีกสักนิดสักหน่อยนะ ยังไง แจกเพิ่มหรือเปล่า เฮ้ย ยังไง scatter อย่าว่าเข้าอีก เกินไปไหมอ่ะ อ้าว ไม่ลงนะทุกคน ลุ้นหัวใจจะวายนะ ไปต่อจะไหวไหม ไปต่อจะไหวหรือเปล่า โอ้โห สวย ยังไงก่อน เฮ้ย มา3นัดสุดท้ายลูก ไม่ลงนะ2นัดสุดท้ายไม่ลง1นัดสุดท้าย ลงคิว 8 บาท โอ้ จบแล้วชีวิตนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า จุ๊บ